หากจะพูดถึงรถสปอร์ตเปิดประทุนสักคันนะครับที่มีทั้งความสวย ความแรงและความคลาสสิกแน่นอนครับรถที่เราจะนำเสนอในวันนี้จะต้องติดอยู่ใน list นี้อย่างปฏิเสธไม่ได้ วันนี้รถเก่าเล่าใหม่ขอนำเสนอหนึ่งในรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดแห่งค่ายดาวสามแฉกครับนั่นก็คือ Mercedes-Benz SL500 ในรหัส R129 ครับ
สวัสดีครับ นัดจากรถเก่าเล่าใหม่เจอกันอีกครั้งสำหรับ EP สาม นี้นะครับสำหรับ EP นี้แน่นอนครับ รถที่อยู่ข้างๆผมนะครับ SLห้าร้อย ในรหัส R129
อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe และกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับสำหรับ Mercedes-Benz SL ในรหัส R หนึ่งสองเก้า นะครับก็ต้องบอกด้วยว่าเป็น SL ที่เป็นรุ่น successor ของ Mercedes-Benz SL ในรหัส R หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับซึ่ง R หนึ่งศูนย์เจ็ด เองเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับสายการผลิตที่ยาวนานมากๆเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จนมาถึงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ก่อนที่จะเป็นตัว SL รหัส R หนึ่งสองเก้า นะครับวางขายในตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ลากยาวไปจนถึงปี สองพันหนึ่ง ระยะเวลาก็ประมาณ สิบสอง ปีที่ตรงนี้ได้โลดแล่นอยู่ในตลาด มันถูกออกแบบตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็นต้นมานะครับจากบรูโน่ แซคโกนะครับนักออกแบบชาวอิตาลีนะครับได้รังสรรค์รุ่นนี้ขึ้นมานะครับ SL ในรหัส R หนึ่งสองเก้า เนี่ยมีการผลิตตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเก้า จนถึงปี สองพันหนึ่ง นะครับในช่วงระหว่างนี้มันก็จะมีรุ่นที่มันออกมาเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับผมขออนุญาตเล่ารุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับมันจะมีรุ่นพิเศษที่เป็น AMG อีกมากมายนะครับสำหรับในช่วงแรกนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า จนถึงประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสาม รุ่นหลักๆเนี่ยก็จะเป็น สามร้อย SL นะครับ สามร้อย SL ขีดยี่สิบสี่ นะครับ สามร้อย SL ตัวแรกเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ถัดขึ้นมาเป็น สามร้อยขีดยี่สิบสี่ ทีนี้เปลี่ยนรหัสเครื่องจาก เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม เป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ ตัวแรกๆ ก็จะเป็น สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบแล้วนะครับ หก สูบ ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับ สองร้อยยี่สิบ กว่าแรงม้า สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้า ต่อมาจะเป็นรุ่น 500SL ในรหัสเครื่อง เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับความจุ ห้า ลิตร วี แปด สามร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จากนั้นก็จะมีเป็น 600SL เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ นะครับ หก ลิตร นะครับ วี สิบสอง นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ Mercedes-Benz ได้มีการเปลี่ยนชื่อในการเรียกรุ่นรถยนต์ใหม่นะครับ จากตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะครับ สามร้อย SL สามร้อย SL ยี่สิบสี่ 500SL นะครับ เปลี่ยนมาเป็น SL อยู่ข้างหน้าแบบตัวนี้ เครื่องยนต์ก็ได้มีการเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาในชื่อรุ่น SL สองแปดศูนย์ SL สามสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ SL ห้าร้อย แล้วก็ SL หกร้อย นะครับ โดยที่ SL ห้าร้อย และ SL หกร้อย ก็ยังเป็นเครื่องกับเกียร์ที่เหมือนเดิมนะครับ ส่วน SL สองแปดศูนย์ กับ SL สามสองศูนย์ ก็จะเป็นเครื่อง หก สูบแถวเรียงในรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ก็แรงม้าก็ใกล้เคียงเดิมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้ากับ สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับสำหรับ Mercedes-Benz SL ห้าร้อย คันนี้นะครับ คันที่ผมจอดอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ จะเป็นในโมเดลในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ย เป็นปีแรกนะครับที่ ได้เปลี่ยนรหัสชื่อรุ่นนะครับจาก ห้าร้อย SL มาเป็น SLห้าร้อย นะครับแล้วเครื่องยนต์นะครับก็จะเปลี่ยนระบบเป็นหัวฉีดไฟฟ้าและไม่ใช่เป็นฝักบัวแบบรุ่น ห้าร้อย SL ตัวก่อนหน้านะครับก็เชื่อว่าจะทำให้มันมีความเสถียรมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นจากน้ำมันดีขึ้นนะครับรวมถึงรถคันนี้ที่บอกว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวเพราะว่า เครื่องเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วแต่ว่า Aero Part กับ Body นะครับยังคงลักษณะที่เป็นเหมือนตัวก่อน Minor Change อยู่นะครับนั่นก็คือไฟท้ายกันชนหน้ากันชนหลังกาบข้างช่องครีบด้านข้างก็ยังเป็นในแบบ ตัวก่อน Minor Change อยู่นะครับพอหลังจากรุ่นนี้นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับถือว่าเป็น Facelift นะครับของรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้าย สันเหลี่ยมจะเป็นสันโค้งๆแทนนะครับเป็นสีแดงทั้งอันนะครับกันชนหน้ากันชนหลังสีเดียวกับตัวรถนะครับรูปทรงก็จะเปลี่ยนไปนะครับครีบข้างนะครับจากสามเส้นที่เป็นสี่เหลี่ยมก็จะเป็น สองอันวงรีนะครับตามแบบที่เห็นในรูปนี้เลยนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับสำหรับในตัว Minor Change ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นต้นไปนะครับเครื่องยนต์ในส่วนของ SLห้าร้อย นะครับกับ SL หกร้อย เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของเกียร์นะครับเกียร์เนี่ยจากเดิมที่เป็นสี่ speed แบบไฮดรอลิกนะครับจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ไฟฟ้า Electronic Transmission นะครับห้า speed นะครับในรุ่น SL ห้าร้อย และ SL หกร้อย ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นต้นไปนะครับและอีก option หนึ่งพิเศษนะครับสำหรับหลังคาเหล็กนะครับรุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับเป็น หลังคานะครับที่สามารถ ยก เหล็กออกมาทั้งคันนะครับแล้วก็สามารถมีหลังคาผ้าใบและหลังคาเหล็กในคันเดียวกันนะครับซึ่งหลังคาเหล็กในตัวตัวนี้นะครับก่อนหน้าที่จะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยจะเป็นสีหลังคาสีเดียวกับตัวรถนะครับสีหลังคาแต่ถ้าเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นต้นไปเราสามารถเลือก option ที่เป็นหลังคา panoramic roof ที่เป็นหลังคาแก้วได้ด้วยเช่นกันนะครับพอเวลาผ่านล่วงเลยไปถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ SL ในรหัส R หนึ่งสองเก้า ได้มีการ facelift อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับจาก SL สองสองแปดศูนย์ SL สามสองศูนย์ จะเปลี่ยนเป็นเครื่อง วี หก ทั้งหมดนะครับแล้วก็ SL ห้าร้อย จะเปลี่ยนจากเครื่องรหัส M หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับเปลี่ยนเป็นเครื่องรหัส M หนึ่งหนึ่งสาม นะครับซึ่งเป็นเครื่อง วี แปด เหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนรหัสเครื่องภายนอกนะครับเป็นไฟแบบนี้นะครับถ้าในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ กันชนหน้านะครับจะเป็นแต่ตัวที่แตกต่างจากตัว minor change ส่วนไฟนะครับไฟหน้าถ้าเป็นตัวก่อน minor change ก็จะเป็นแบบที่ไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็น minor change แล้วก็จะเป็นมีดวงโปรเจคเตอร์ลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับไฟมุมไฟเลี้ยว นะฮะอันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคาบลูกคาบดอกเหมือนกันนะครับในปีรุ่นของมันเองจริงๆอาจจะมีทั้งไฟส้มทั้งดวงไฟขาวทั้งดวงอันนี้จะเป็นเหมือน ยู เอส Spec ที่เป็นขาวแล้วก็มีแถบส้มด้านนี้นะครับอันนี้ในเรื่องของด้านหน้านะครับกระจังหน้าอีกนิดนึงครับถ้าเป็นตัวก่อน minor change จริงๆเนี่ยซี่บนกระจังหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดซี่นะครับแต่ครั้นี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนเป็นแบบ หลัง minor ละเป็นหก หกซี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไอ้ครีบระบายอากาศตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวก่อน minor change แบบรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า สาม ชั้นนะครับ เรียงติดกันเป็นตับแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของ minor change จะเปลี่ยนเป็นวงรี สอง วงซ้อนกัน พิเศษที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากสำหรับคันนี้นี่คือล้อนะครับ ล้อเดิมของ เอส แอล หนึ่งสองเก้า นะครับ จะเป็นล้อในขนาด สิบหก นิ้วกว้าง แปด นะครับ ซึ่งตอนนี้ ล้อลาย สิบห้า ช่อง เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ตอนนี้ขายกันอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แพงมาก กลับมาแพงมากเฉยเลยนะครับ แต่ซึ่งคันนี้นะครับได้เปลี่ยนล้อเป็นล้อ AMG แท้นะครับ ในรหัส เอส ที วัน ก็คือ AMG Styling วัน นะครับ ในขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ด้านหน้ากว้าง แปดจุดห้า ด้านหลังกว้าง เก้าจุดห้า ระบบเปิดปิดประตูนะครับ รุ่นนี้นะครับยังใช้เป็นระบบอินฟราเรด ต้องไปจี้ที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ระบบอย่างนี้นะครับ อินฟราเรดนี่นะครับ จี้ นะครับ สีแดงนี่คือล็อกเรียบร้อย นะครับ จี้อีกทีหนึ่ง สีเขียวเปิดประตูประมาณนี้นะครับ
อืม
นะฮะ
ซึ่งในยุคนั้นคือ
perfect ละ
สุดยอดทันสมัย
เมื่อก่อนต้องไขอย่างเดียวสมัยนั้น
อ่าฮะ
นะ กันชนหลังก็เช่นกันนะครับ กันชนหลังตัวก่อน minor จะแบบนี้ นะครับ มีสันยื่นออกมาเป็นมุม ถ้าเป็นรุ่น minor change ก็จะเป็นรุ่นที่แบบ กันชนก็จะโค้งลงไป ไฟท้ายนี่ชัดเจนที่สุดนะครับ รุ่นก่อน minor ไฟท้ายจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ เป็นเหลี่ยมสันเหลี่ยมเลยนะ ถ้าเป็น minor มันจะเป็นออกแนว มนๆนิดนึง แล้วเป็นสีสีแดงอำพันนะครับ
ผมเพิ่งอ่านมาบอกว่าไฟท้ายที่ที่เป็นลักษณะเนี้ย
ยังไง ครับ
นะครับมันป้องกันเวลาหิมะ
อ่าใช่
ใช่ใช่
ถูกต้อง มันจะเกาะ แล้วมันจะเกาะ เกาะไม่ได้ทั้งหมด มันจะเกาะได้แค่บางส่วน
อ่ามันใช่ใช่โหสุดยอด
อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ทางเยอรมันเขาคิดมาสมัยนั้น
นิดๆหน่อยๆนะแต่
นิดๆหน่อย
แต่เขาใส่ใจผู้บริโภคมากครับผม
ถูกต้องครับ เรามาดูภายในกันครับ สำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ สีภายในจะเป็นออกแนวสีเทานะครับ พวงมาลัยนะครับ เรียกว่าตัวอกเล็กนะครับ เป็นตัวอกเล็กแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับ เรือนไมล์นะครับ นี่ฮะ เป็นเรือนไมล์ที่เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เป็นตัวเลขที่เป็นดิจิตอลนะครับ ถ้าเป็นตัว ตัวแรกนะครับตั้งแต่ปี แปดเก้า จนถึงปีประมาณเก้าสอง เก้าสาม เนี่ย จะเป็นอนาล็อกที่วิ่งแบบ เป็นเป็นแบบเก่าอะ
แบบเก่า
อนาล็อกอะพูดง่ายๆนะครับ หน้าจอก็จะมีทั้งหมด ห้า หลุมนะครับ เรือนไมล์ เริ่มจากทางด้านขวา นาฬิกาที่บ่งบอกถึงความคลาสสิกของ Mercedes-Benz ในยุค เก้าสิบ นะครับ นั่นคือเป็นนาฬิกาแบบเข็มแบบนี้นะฮะ ต่อมาก็คือวัดรอบ นะครับ ความเร็ว อันนี้มีทั้งให้ดูทั้ง miles per hour แล้วก็กิโลเมตร per hour นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ mile per gallon ก็คือใช้น้ำมัน กี่ ขับกี่ไมล์ ถึงเปลืองกี่กิโลอย่างสมมุติว่าถ้าเข็มชี้ไปที่ สามสิบ ก็คือกินอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สามสิบ ไมล์ต่อ หนึ่ง แกลลอน คือใช้น้ำมัน หนึ่ง แกลลอนแต่การวิ่ง สามสิบ ไมล์นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นอุณหภูมิ หม้อน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ความร้อนเนี่ยสำหรับเครื่องยนต์ ห้า ลิตร วี แปด เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยบางอย่างรถที่เราขับอยู่เนี่ยความร้อนประมาณ แปดเก้าสิบ ใช่ไหมครับ แต่ถามว่าถ้ารถเครื่องระดับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า วี แปด ความร้อนจะไปแตะ ร้อย ร้อยห้า เนี่ยยังถือว่าปกติอยู่นะครับ แต่ถ้า เกิน หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยแนะนำให้จอดดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ถือว่าผิดปกติแล้วนะครับสำหรับปุ่มควบคุมทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของเบนซ์ยุค เก้าสิบ นะครับ นั่นก็คือปุ่มเปิดไฟนะครับ บิดมา เดี๋ยวมันดังนิดนึงนะครับ เป็นไฟหรี่นะครับ อีกทีเป็นไฟใหญ่ดึงออกมาหนึ่งแกลกเป็นไฟตัดหมอกหน้า ดึงอีกแกลกหนึ่งนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ เวลาปิดมันก็จะดับลงไปเอง ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่สามารถปรับช่วงล่างได้ตามที่ผมได้เรียนไว้นะครับ Adaptive Damping Suspension นะครับ ถ้ากดขึ้นมามันจะมีสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ รถมันสามารถยกตัวขึ้นมาได้ ส่วนในรุ่นนี้นะครับ อันนี้คือที่ปลดเบรกมือนะครับ เบรกมือจะอยู่ที่บริเวณเท้านะครับ นี่
อืม ไม่ใช่ที่ดึงเบรกนะ เป็นที่ปลดอ่าฮะ
ไม่ใช่ครับ นะครับ แล้วเวลาเราดึงเนี่ย อย่างที่ทริคก็คือเราไม่ควรดึงปึ้งให้มันกระเด้งออกมาเลยเราควรจะ
ครับ ค่อยๆอ๋อ
ดึงปุ๊บแล้วเอาเท้าเนี่ยรองไว้หน่อยหนึ่ง
ช้อนช้อนหน่อย
นี่นะอ่าช้อนแล้วก็ค่อยยกขึ้นมาแบบนี้นะครับจะยืดอายุการใช้งานของไอตัวดึงเบรกมือได้
โอเค
ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับเบาะนี่นะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ปรับเอนนะครับ ปรับง่ายมากเบนซ์สมัยนั้นนะครับ อันนี้ตัวหัวก็สามารถยื่นหดได้นะครับ
อืม
รวมถึง
ชอบมากเลยอ่ะ อือฮึ
ใช่ memory สามคนเผื่อเราขับเอง
อือฮึ
ให้เมียขับ
อือฮึ
หรือว่าให้กิ๊กขับ
อ่าเบอร์สามเบอร์สามอือฮึ
เบอร์สาม เดี๋ยวได้ไปกดเจียว ถ้า
อ่าฮะ
กดผิดตำแหน่งปุ๊บเมียสงสัยแน่นอน Safety Belt
อือฮึ อืม
นะครับ เป็นรุ่นแรก ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เป็นรุ่นแรกของรถยนต์เลยนะ ที่สามารถเอาเข็มขัดนิรภัยเนี่ย ติดอยู่กับเบาะนั่งได้ ปกติมันจะอยู่ในเสา B
อ่าใช่
ซึ่งด้วยความที่มันเป็นรถเปิดประทุนนะครับ เขาก็เลยดีไซน์ออกมาให้อันเนี้ยเหมือนเป็นเหมือนเป็นเครื่องบิน First Class เลย ที่สามารถมี
อือฮึ
เข็มขัดนิรภัยเนี่ยติดอยู่กับเบาะเลยเลื่อนไปไหนไปกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกรุ่นอีกอย่างหนึ่งของ
ครับ
SL ห้าร้อย ของ SL หนึ่งสองเก้า
โอเค
นะครับ คือถ้าย้อนกลับไปในสมัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วใน Air Auto ถือว่าค่อนข้างล้ำยุคนะนะครับ ถ้าเทียบกับ
อืม
รุ่นที่ออกมาใกล้ๆกันเนี่ยอย่าง E-Class ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ช่วงแรกยังเป็นยังเป็นมือบิดอยู่เลยนะพจน์นะ บิดหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ นะครับ ดับเบิลยู S-Class หนึ่งสองหก ก็ยังเป็นมือหมุนอยู่นะครับ เพิ่งมามี E-Class หนึ่งสองสี่ ที่เป็น Air Auto นั่นคือเป็นตัว Minor Change Code C Cruise Control นะครับ Cruise Control สมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ไม่ธรรมดานะพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ มีปุ่มเล็กอยู่ตรงนี้นะฮะ
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยปรับเข้าปรับออก ปรับขึ้นปรับลงนี่นะครับ อยู่ในนี้หมดเลย SL มีให้หมด ช่องเก็บของนะครับ นี่เล็กๆอยู่ตรงนี้
โอ้โหสวยอะเพิ่งเห็น
นี่นะฮะ นี่นะฮะ เปิดได้มีเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ใส่ของกระดาษ
อืม
เอ สอง เอ สี่ ยัดเข้าไปได้พอสมควรนะพับเข้าไปยัดเข้าไปได้พอสมควรนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า เท่มากๆนะกว่าผมจะเปิดกระโปรงหน้าได้เนี่ย
อืม
ตอนแรกอะ สลักอยู่ตรงไหนวะ หาตั้งนาน
อืม
ปรากฏอยู่ตรงนี้นะฮะ ใต้โลโก้สามเบนซ์นี่นะฮะ นี่ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ไปคำหาข้างล่างตั้งนานนะผมไม่รู้เรื่องนะฮะ
โอ้โห
นี่ฮะ M หนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด
อืม
นะครับ สามร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ก็เครื่องยนต์ก็จะเต็มๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เรื่องของการบริโภคน้ำมันเนี่ยแน่นอน นะครับ หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะครับ เลขตัวเดียวลงมาถึงประมาณ สี่ โล ห้า โลลิตร ก็มีถ้าในเมืองนะครับ ถ้านอกเมืองก็อาจจะ เจ็ดแปด โลลิตร ก็อาจจะพอได้ แต่ถ้าในเมืองนี้ โอ้โห สุดยอดแน่นอน แต่ว่า คนที่มีรถเบนซ์ระดับนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่าน้ำมันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ไปฮะ โอ้โห
โอ้โห สตาร์ททีเดียวติด
ชึ่งเดียวติดเครื่อง วี แปด นิ่งๆ แน่นๆ เดี๋ยวฟังคันเร่งนิดนึงนะ วันนี้เรามารีวิวตัวนี้แล้วจะไม่เปิดประทุนให้ดูก็ใช่เรื่องนะครับ เดี๋ยวเรา แนะนำวิธีการเปิดประทุนให้ทุกคนดูกันครับ ไปครับ เริ่มจากปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เราจะเป็นตัว control ในการเปิดประทุนทั้งหมด ถ้าสังเกตดีๆ รูปร่างของปุ่มจะเป็นรูปร่างหลังคาของ เอส แอล
โอเคครับอันนี้จะลองแล้วฮะ
นะนี่ ลองนะ เอานะ
อ่าสามสองหนึ่ง อ่ากดแล้วนะครับ
อ่านี่ครับ
อ่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คือนี่โอ้โห
อ่าพอกดค้างปุ๊บทุกอย่างกระจกข้างจะลง แล้วก็อันนี้จะหลุดออกจากล็อกนะครับ
อ่ะฮะ
ขั้นตอนต่อไปครับ ต้องหาคนช่วยยกหลังคาออกจากรถให้ได้นะครับ
เมียก็ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ อันนี้ที่เราพูดไปตอนต้นนะครับในเรื่องของ roll bar นะครับ มีปุ่มตรงนี้นะฮะ สามารถกดเปิด roll bar ขึ้นมาได้นะครับ นะ นี่นะครับ ทำมาเพื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุ
อืม
มันสามารถที่จะ
อือฮึ
ป้องกันเราได้
ป้องกันหัวหัว
นะฮะ
กระแทก
roll bar นี่นะครับเดี๋ยว
ในกรณีที่รัดเข็มขัดเท่านั้น
ใช่
<laughs> ถ้าไม่รัดเข็มขัดก็
มันก็ลอยไปดี
ลอยไปเลย
<laughs> ลอยแต่แรกแล้วนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดประทุนแบบไฟฟ้า
อันนี้ปุ่มเดียวเลย
ปุ่มเดียวกดค้างไว้ แล้วจับเวลานะ มันเร็วมาก
อ่าฮะ อ่ะท่านผู้ชมจับกันเองนะครับเวลา ล็อกอะไรให้เสร็จเรียบร้อย
ล็อกเสร็จหมดครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ
อือหือ โอ้โหดูดเองด้วย กระจกนี่ปิดเองป่ะ
มันทำเองหมดเลยครับ
อ๋อ โอ้โหสุดยอดครับ
ผมว่าไม่น่าเกิน ยี่สิบ วินาที
ถือว่าเร็วครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองพาทุกท่านไปขับกันครับ ไปฮะ ไป ห้า ลิตร วี แปด ขับคันนี้ไม่ต้องอะไรมากครับ ดึงหน้าหล่อๆอย่างเดียวครับ ดึงหน้าตึงๆอย่างเดียวฮะ พละกำลังนะฮะสำหรับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า ห้าลิตร วี แปด อาจจะไม่ได้หวือหวาตีนต้นขนาดนั้น แต่ว่า สัมผัสได้ถึงแรงบิดอันมหาศาลนะครับ กดคันเร่งลงไปเนี่ยฟืดเลยนะฮะ โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ทดสอบกำลัง ห้าลิตร วี แปด ศูนย์ถึงร้อยสักหน่อยแล้วกัน
ไปเลย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งโอเค
โอ้โห ต้องบอกว่าออกตัวนิดนึงไงท้องไงไส้เหมือนกันนะ งืดเลยนะเมื่อกี้นะ เออเว้ย นะฮะ ก็ เอส แอล R129 นะฮะ ขับแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกชอบนะครับ คือมันได้ถึงความเท่ด้วย ได้ถึงความที่มันใช้งานได้จริง สวยเหนือกาลเวลา ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ แล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นรถที่อนาคตเป็นเข้าสู่ในบัญชีรถคลาสสิกอย่างแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าลอยลอยมาแล้วเนี่ย มาแบบ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ากำลังได้เหลือเหลือกินเหลือใช้ เป็นรถสปอร์ตที่ต้องบอกว่า นั่งสบาย คนนั่งสบายไหมสบายนะ เป็นรถสปอร์ตที่รู้สึกแบบนั่งขับทางไกลได้ไม่อึดอัด นะครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากโชว์คือข้างหลังนี่นะครับ เราสามารถกด roll bar ขึ้นมาอย่างนี้ได้ นะครับสำหรับบางคนที่ถามว่าเฮ้ย R129 เนี่ย เล่นตัวไหนดี สองแปดศูนย์ สามร้อยยี่สิบ หรือว่า ห้าร้อย นะครับ ไม่นับ หกร้อย แล้วกันเนาะ ก็คือถ้าเอาแบบขับหล่อๆชิวๆ สองแปดศูนย์ สามร้อยยี่สิบ ก็เพียงพอ นะครับ หกสูบ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปลายๆถึง สองร้อยยี่สิบ ปลายๆแรงม้านะครับ แต่ถ้าจะให้สุดก็ต้องแบบนี้ ห้าลิตร วี แปด นะครับ ไปให้มันสุดสุดตารางไปนะครับ คันนี้เนี่ย หนึ่งคือมันเป็นรถในฝันของผมนะครับ สองคือมันเป็นรถสปอร์ตที่ มีความเท่ มีความคลาสสิก นะครับ ใครขับก็ดูดี ความรู้สึกในการขับเครื่อง นะครับ ด้วยความที่เป็น ห้า ลิตร วี แปด แน่นอนกำลังมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ แรงช่วงล่างมั่นคง นะครับ แล้วผมเชื่อว่ามันจะอยู่เป็นอมตะแบบนี้ต่อไป จนกว่ามันจะผุพังกันไปข้างหนึ่งนะครับ และเชื่อว่าเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทุกวัน หรือไม่ใช้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ออกมาขับกินกาแฟก็ยังถือว่าไม่เลว สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ก็ดูได้นะครับ ในตลาดก็มีราคาตั้งแต่ล้านต้นๆแปดเก้าแสนนี่ไม่ค่อยเห็นละนะครับไปจนถึงล้านกลางๆล้านปลายๆขึ้นอยู่กับสภาพอยู่กับออปชั่นต่างๆนานา ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับรถเก่าเล่าใหม่ที่พวกเราภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่องราวความคลาสสิกของ Mercedes-Benz SL ห้าร้อย R129 นะครับเชื่อว่าวันนี้คนรักรถทุกท่านน่าจะอิ่มเอมกันพอสมควรนะครับก็ขอฝากช anel ของเรานะครับรถเก่าเล่าใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมครับสำหรับ อี พี หน้านะครับเราขอใบ้เลยว่าจะเป็นรุ่น Limited อีกหนึ่งรุ่นของ Toyota นะครับฝากแฟนๆรถเก่าเล่าใหม่ติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ